ริเวอร์อะนักเตะมันฟิตจัดเลย
อ่ะมาแล้ว เราจะคุยตรงนี้หรือจะไปคุยด้านในดีครับ
ตรงนี้นะครับ
อ่ะเอากันยังไงครับ
อย่างนี้เลยครับ
อ่ะโอเคขนอเชิญเลยครับ
ว่าไงครับ
ก็คุยทิ้งไว้ก่อนนัดนี้ไหมครับ
คุยว่าไงครับ
40ใบครับ
ใช่เหรอพี่โนคุยไว้เหรอ
ก็ที่มาคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวจบแข่งจะเล่นกันเนี่ย
อ๋อกูก็จะมาจบแข่งอ่ะไม่มาหลังวันจบเหรอ
ก็เข้ารอบชิงนะครับ
อ๋อ
ได้พักไหมล่ะก็ไม่ได้พักเนี่ย
อืมอืม
อ่ะเอากันยังไงดีครับ
ได้แชมป์ไหมครับเนี่ย
ไม่แชมป์ครับแต่ก็ไม่ได้ตกรอบเร็วขนาดนั้นนะ
อ๋อ อ๋อครับ แล้วยังไงต่อครับทีนี้
ก็เล่นครับ
ตีเรื่องอะไรครับพี่โน
ก็เรามาตกลงกันไว้ว่าจะเล่นหลังแข่งไหมเหรอ
ไม่แล้วเรื่องอะไรอ่ะมีปัญหากันเรื่องอะไร
ไม่ต้องมีปัญหาหรอกครับแค่ตกลงกันไปแล้วว่าจะเล่นครับ
คุยกับพี่โนครับคุยกับพี่โนครับคุยกับพี่โนครับ
พี่โน พี่โนครับหมายถึงคุยกับพี่โนครับไม่ได้คุยด้วยเลยครับ อะไรครับนี่ เป็นไรเนี่ย
เปล่าครับคุยกับพี่โนครับ เป็นไรหรือเปล่าครับ
เอาแล้วตอบกันทำไมเนี่ยเอ้า
อ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งงเหมือนกัน พี่โนว่าไงครับ ไม่ต้องไปถามเกี่ยวกับปัญหาหรือว่าอะไรหรอกครับพี่โนเราคุยไปแล้วว่าให้มัน เกิดไปเถอะ
อ่ะเอายังไง
เอาผมถามปัญหาตีเรื่องอะไรอะพี่โน
เรามีประเด็นอะไรกับเขาล่ะ
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยพี่ลงบันทึกอะไรไว้อะ
ได้ครับเปลี่ยนชื่อแล้วเดี๋ยวครับ
มันเป็นการคุยตกลงกันตอนนั้นไง
ไม่ปกติพี่จะลงบันทึกไว้นี่ว่าตีเรื่องอะไรพี่ต้องลงรายละเอียดไว้นี่
ก็เอาง่ายๆคือเราจะให้พี่เอา หลักฐานในส่วนของเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ใช่ก็ผมจะถามว่าตีกันเรื่องอะไรไงใช่ใช่ใช่
มันไม่มีหลักฐานหรอก
อ้าวงั้นก็ไม่ได้ตีอะดิ
มันเป็นการตกลงที่เราตกลงกันตอนนั้นตอนนั้น
เอาหลักฐานไม่มีอ่ะ
ก็คือง่ายๆเราจะไม่เล่นว่างั้น
ใช่ครับ
<laughs> ตลกเว้ย <coughs>
คำดิ
ฮ่า
การพูดคุยตรงนี้มันมีผลทุกอย่างนะเรามาระวังกันด้วยนะครับ
ไม่อยากระวังเลยครับได้หมดอ่ะ
อ่ะ BBC กับจันคารยังมีอะไรติดใจติดแผลติดอะไรกันไหมครับ
ผมมีครับพี่โน
ไม่ติดครับแล้วก็ไม่อยู่ด้วยครับ
ผมมีครับ ไม่อยู่ก็ออก
ออกอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ไม่พี่โนหมายถึงพี่โนพี่โนจะอยู่ไหมครับพี่
อ่ะโอเคโอเค
ออกจากทีซีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
ยังอยู่เนาะ อยู่แล้วครับพี่โนยังอยู่แล้ว
อ่ะโอเค งั้นก็มีเท่านี้เนาะ
โอเคครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าจะออกจาก TC ด้วยใช่ไหมครับ
ออกจากทีซีตรงนี้นะครับ
วาย
ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมได้ไปที่อื่นเนี่ย
วาย
ก็เดี๋ยวก็คือว่าจะไม่ได้อยู่ภายใต้ TC ถูกต้องไหมครับ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
ก็ไม่รู้ <laughs> ว่าคุณพูดมาเมื่อกี้ผมก็ถามเฉย
โอ้โหอุ้ย
โอเคงั้นไม่มีอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไหมครับ
ๆอ่ะโอเคเรียบร้อยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับแยกย้ายได้เลยครับ ครับ
โอ้โหเมื่อกี้ไม่มีใครขับด้วยเลย
เออ ไม่น่ารักเลย
อยู่แล้วพี่ควรจะไป โอเคเนี่ย
คำพูดคำพูดคำจาไอ้เหี้ย อ่ะอ่ะตามนั้นเนาะ
ตามนั้นยังไงพี่ ไม่เข้าใจ เพราะพี่โนก็อยู่นะตอนคุยตกลงกันอะ
ใช่ น่าจะไม่เอาอะไรแล้ว
นั่นแหละหมายถึงแต่มันไม่ยุบไงมันไม่ยุบไง
อืมใช่ใช่เมื่อกี้ก็ถามแล้วว่าเขาบอกว่า จะออกจากซีซีก็เมื่อกี้ก็ถามความสมัครใจเขาว่าจะให้เขายืนยันเขาก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าจะออก
อืม แต่มันไม่ยุบไงประเด็นอะ
เขายังไม่ได้แจ้งยุบไปเซ
ตามนั้นไม่ได้ดิพี่เราตกลงกันแล้วก่อนที่จะ แข่งอะ ว่าเราจะมี story กัน งั้นพี่ก็ไปรวบรวมหลักฐานมาได้ไหมล่ะ มันหาหลักฐานนี่
อืมอืมอืม
พี่ก็ไปหาสำนวนมาสิว่าเราคุยกันจริงๆอ่ะ พี่ลองไปดูก็ได้ครับ
ไอ้คุยอะมันคุยมันก็ยอมรับว่าคุยแต่มันคุยว่าเล่นเรื่องอะไรมันจะมาเอาข้อระเบียบของทีซีมาเล่นไง
อ่าเข้าใจแต่ว่าเราคุยตกลงกันแล้วไงพี่มันไม่มีข้อระเบียบอยู่แล้วพี่ในเมื่อเราตกลงกันทั้งสองฝ่ายแล้วพี่ก็แค่ไปหาหลักฐาน วันนั้นมา ว่าเราตกลงกันจริงๆตกลงกันทั้งสองฝ่ายต่อหน้าทีซีด้วย
อืม
แชท BBC นี่เข้ารอบไหนวะ
เพราะว่าทางฝั่งอย่างงานก็ต้องถ้ามีหลักฐานก็ส่งยื่นมาด้วยก็ได้จะได้ประกอบร่วม
เข้ารอบไหนวะ BBC อ่ะ
หลักฐานแบบไหนโอ้พี่ผมไม่มีหรอกหลักฐานอะมีแต่แบบมีคนไว้นานแล้วอะมันได้ใช้ได้ไหมล่ะอันนั้นอะ
ถ้ามี ไม่พี่ก็ต้องดูในห้องทำงาน
หลักฐานนอกอะ หลักฐานนอกมันใช้ไม่ได้นี่ใช่ไหมล่ะ
ตกรอบแรกเหรอ
เพราะตอนเนี้ยมันยิงมาตรงที่ห้องทำงานพี่แค่นั้นเอง
อืมอือหือ
ก็เดี๋ยวจะพยายามตรวจเช็คดูให้ ทุกด้านเลยแล้วกัน
อ่าพี่ไปดูก็ได้ครับ
นะโอเคได้ครับ
ตอนนั้นพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ไป
เดี๋ยว
เต๋ไปเต๋ ไปขุดอาดานพี่
ไปปะ
ที่ไหนวะ
ทำออฟทำออฟอาวุธทำออฟอาวุธทำออฟอาวุธ
ไม่สล็อตว่างสองว่างสาม
มันแม่งมันเนี่ย
มันเสริมออฟอาวุธมาใหม่พี่
จริงครับลุง
ลูกเลิฟ
รอหมาแตะข้างนอกอยู่เว้ยจะมีไหมนะโพสต์เฟซอะมึงว่าไงวะ
หนูอ่ะต้องพูดคำนี้
แต่ลุงอยู่
ไม่มีอยู่แล้วลุง
เออไม่เป็นไร ไอ้กี้
โคตรด่าใครสักครั้ง
บึมบัมกันหน่อยดีกว่า อยากบึมบัมอ่ะอยาก
เข้ารอบอะไรวะทุกคน
โอ้ เอายังเอาเว้ยกูจะบอกให้นะไอ้เหี้ยมันเอาเอแซมาเล่นให้อ่ะถ้าเล่นเองอ่ะโอ้ ไอ้เหี้ย
เอาไม่รู้ว่าจำไม่ได้ BBC เข้ารอบอะไร
ตามมาแล้ว
เว้ยถามมาได้ไอ้เหี้ยแล้วแชมป์ป่ะครับกูไม่ได้ตกรอบนี่สัตว์
10 บาท
ไอ้เหี้ย
หงุดหงิดจริงเห็นหน้าเมืองแล้ว
ก็มัน
ยังได้ที่สองไอ้สัตว์
แก๊งมันกากขนาดที่ต้องให้ไม่ปัญญาเล่นเองอ่ะต้องให้คนอื่นเล่น
อยู่แล้วไอ้เหี้ยก็ไม่ไหวไงสัตว์มันจะไหวยังไงอ่ะ
เหี้ยเทปซ่า
เว้ยมันจะไหว
เป็นยังไงไม่รู้แต่อย่างน้อยเป็นยังไงไม่รู้แต่อย่างน้อยกูที่สองเว้ยไอ้เหี้ย
เออ
ห่วย มานั่งไอ้เหี้ยกากจัด
ไอ้เหี้ยแตะที่สองอ่ะมึงว่าไงวะไอ้เหี้ยหลุดจัดในสัตว์
แก๊งหัวควายจัดไม่มีปัญญาเล่นให้คนอื่นเล่นแทน
ตะเนิดตะเนิดหน้าบ้าน
มือต้องขนาดไหนอ่ะก็คิดดูอ่ะ
น้อยเถียงได้นะบอกเลยเถียงได้นะมาเถียงได้นะมาเถียงกับเราได้นะ
ที่โหลแซะที่สองไอ้สัตว์หลุดจัด
อย่างเสี่ยวครับลุงอยู่มานั่งแซะเฉยคุยทั้งที่แม่งอย่างกากไอ้เหี้ยเล่นเองก็ไม่ได้เล่นไอ้ควายเสี่ยวจัด
อีกก็ถูกอีกน้องชาย
มันมีความภาคภูมิใจในตัวเองบ้างมั้ยวะ
เฮ้ยเอาวะ
พี่ไอ้นี่วับมาได้อีกนะอีเวนต์อ่ะ อีกสองคนอีกสองคนสามคนนะพี่ สี่ F4 ครับอันสุดท้าย
วาเลนยังเล่นด้วยตัวเองเลยเฮียวาเลนอะ
เฮ้ยไปทันไม่ได้
ได้อีกนะครับมาได้อีกนะ
น็อตดิ